น่าดูเกินจะเอ่ยกับซีรีส์วายโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องซังมินดิน น่าดูเกินจะเอ่ยปักหมุดไว้ได้เลยกับซีรีส์วายและซีรีส์ยูริที่พร้อมลงจอให้ได้ชมกันทุกวันอาทิตย์ เวลา 23 นาฬิกาทางช่อง ซึ่งเป็นการจับมือกับผู้จัดผู้ผลิตหลากหลายค่ายอาทิตย์ที่วันที่ 29 ธันวาคมนี้พบกับซีรีส์วายโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องซังมิน DINNEAW ผลิตโดยบริษัท Glory Day Entertainment จำกัด Glory Day Entertainment Company Ltd OTT หรือมาดามฟันนี่ เขียนบทและกำกับการแสดง โดยมีซังมินชอย ซังมินชอย รับบทเป็นซังมินและเพชรรัตนเอี่ยมสะอาด พร้อมทัพนักแสดงที่จะทำให้เกิดอาการใจจะเหลว อาทิ นนท์รัชานนท์กันเพรียง โจ๊กเฉลิมเดชธรรมาวุฒิ ครีมมี่พลอยประพัฒน์อิสรพงษ์ซังมินดินเหนียว เป็นเรื่องราวของซังมินหนุ่มเกาหลีที่เดินทางกลับมาเยี่ยมโฮมสเตย์ที่ประเทศไทยที่เคยอยู่สมัยเด็ก ซังมินได้พบแม่แอและดินเหนียวจากที่เคยเจอกันตอนเด็กผ่านมา 10 ปีดินเหนียวโตเป็นหนุ่มและทำให้ซังมินตกหลุมรัก ทั้งสองได้ใช้เวลาร่วมกันที่โฮมสเตย์และความผูกจนทำให้แผนการที่เป็นความลับของซังมินเปลี่ยนไป ความสัมพันธ์ของซังมินดินเหนียวผ่านอุปสรรคมากมาย และจะเป็นไปได้หรือไม่นะโชคชะตาของเขาทั้งสองติดตามเรื่องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมซังมินดินเหนียวได้ทางเครื่องหมายสี่เหลี่ยมช่อง 9 กด 30 และหากพลาดทางหน้าจอสามารถรับชมย้อนหลังบ้านของหัวใจคือเพลงประกอบซีรีส์วายซังมินดินเหนียวออนแอร์วันที่ 29 ธันวาคม 2024 ช่อง 9 MCOT HD กด 30 เขียนและกำกับโดยมาดามทิติพันธ์รักษาสัตว์นำแสดงโดยซังมินชอยและเพชรรัตนาเอี่ยมสะอาดผลงานการผลิตของ Glory Day Entertainment เป็นเรื่องราวการกลับมาเยี่ยมเมืองไทยของซังมินหลังจาก 10 ปีที่หายไป แต่การมาเจอดินเหนียวที่เคยเจอสมัยเด็กทำให้แผนการบางอย่างของต้องเปลี่ยนไปซังมินดินเหนียวคือโรแมนติกคอมเมดี้ที่จะทำให้คุณมีความสุขและ uncut version จะพลิกรสชาติไปสู่ความร้อนแรงที่สุดโปรดเมื่อโอปาบินลัดฟ้ามาเมืองไทยเพื่อทำภารกิจหลังจากที่เคยมาอยู่เมื่อ 10 ปีก่อนและได้พบกับดินเหนียว เด็กหนุ่มชาวอยุธยาเรามาลุ้นกันว่าทั้งสองคนจะสามารถเคลียร์ความรู้สึกจริงๆลึกๆที่มีต่อกันนำแสดงโดยซังมินซอยหนุ่มเกาหลีสุดหล่อและรัตนเอี่ยมสะอาดจัดขึ้นณสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์เขตพระนครโดยงานนี้ได้รับเกียรติจากวีรยุทธ์แก้วจินดาผู้อำนวยการฝ่าย 9 MCOT HD มาร่วมในพิธีนี้ด้วยซึ่งในงานมีทัพนักแสดงงานอย่างคับคั่งอาทินฤมลหงุยตระกูล รัชานนท์กันเพรียง เฉลิมเดชธรรมาวุฒิ ทันพิสิทธิ์ลาภสำริดผล ครินทร์ปรีชาชัยสุรัตน์ ภูมิพไทยเผ่าไทย ศิรวิทย์อิ่มศรี ฮาอืนชอง และสุทธิโรจน์ศรีเพชรคา ซึ่งคาดว่าจะได้ดูซีรีส์เรื่องนี้กันในช่วงปลายปีนี้ทางช่อง 9 MCOT HD.